สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำที่ ไว้ให้สัตว์กินนะครับ นี่ก็ไว้ให้ควายกินนะครับ ใช้เป็นลูกลอยนะครับ มาดูนะครับ คลิปอาจจะย้อนแสงไปนิดหนึ่งนะครับ ควายกินน้ำเยอะนะครับ ถ้า เปิดให้คงไม่ไหวนะครับควายมีหลายตัวนะครับ จะใส่เป็นกระบะปูนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวาล์วปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายข้างในนะครับ ให้ดูการทำงานของ ไอ้ลูกลอยน้ำนะครับ ก็ซื้อมาใช้นานแล้วนะครับ ก็เป็นปีแล้วนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ ซื้อมา 2-3 ปีแล้วนะครับ ใช้งานก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดูนะครับ ผมจะเอาน้ำออกบางส่วนนะครับ เพื่อดูการทำงานของลูกลอยนะครับ นี่นะครับ ถ้าควายมากินน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลออกมาเองนะครับ ถ้าใครจะซื้อลูกลอยแบบนี้นะครับ ก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เล็กๆแต่ประสิทธิภาพนี้ไม่เล็กเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำเริ่มเต็มนะครับ ก็จะตัดเองเลยนะครับ ก็ เต็มแล้วนะครับ นี่นะครับ ใครที่กำลังหาลูกลอยนะครับ ก็แนะนำแบบนี้เลยนะครับ เล็กๆนะครับ พอตอนเย็นมานะครับควายเข้าคอกก็จะมากินน้ำก่อนนะครับ พอกินเสร็จ น้ำก็จะไหลออกมาเองนะครับ นี่นะครับ กระบะปูนกระบะเดียวนะครับก็เลี้ยงควาย30 กว่าตัวนะครับ ไม่ต้องใช้ รางน้ำใหญ่นะครับเล็กๆก็เอาอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เก็บปุ๋ยนะครับ เก็บปุ๋ยก็จะเขี่ยๆกองนะครับ แล้วก็จะเอากระสอบมากรอกเอานะครับ ปุ๋ยนี่สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับดูปุ๋ยขี้ควายนะครับ ปุ๋ยขี้ควายนะครับถ้าใส่ผักก็จะงามกว่าขี้วัวนะครับเพราะขี้ควายมันไม่ร้อนนะครับ นี่นะครับ คอกใหญ่นะครับ เมื่อวานก็กรอกไป70กระสอบแล้วนะครับ พอเช้ามานะครับควายเหยียบย่ำอีกนะครับก็ได้อีกนะครับตรงนี้
ที่เก่าเวลาเดิม
เห็นครับเมื่อวานก็ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็เขี่ยตรงนี้อีกนะครับ
เลี้ยงสัตว์ได้ประโยชน์หลายอย่าง
นี่นะครับดูปุ๋ยนะครับ ตรงนี้เป็น ที่เปียกๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เอานะครับก็จะกรอกทางโน้นก่อนนะครับ ดูตรงโน้นก็เป็นผงแล้วนะครับ คอกควายอยู่ติดทุ่งนานะครับ ก็จะสะดวกแก่การไล่เข้าคอกนะครับไม่ต้องเดินผ่านถนนใหญ่นะครับ ที่โกยนี่ก็เอาที่ โกยข้าวนะครับช่วงเกี่ยวข้าวนะครับนี่ ก็เป็นที่โกยลงจากรถนะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ใช้มาเป็น10 ปีแล้วนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกนะครับถ้าใส่ กับหน้าข้าวนะครับ ก็จะประหยัดปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยคอกก็จะอยู่ได้หลายปีนะครับก็เป็นการบำรุงดินไปในตัวเลยนะครับสำหรับปุ๋ยคอกนะครับ นี่นะครับระบบน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ของ ใครหลายๆคนนะครับ ที่กำลังมองหา ไอตัวลูกลอยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำ